บางทีสิ่งที่คุณต้องการที่สุดในการเยียวยาจิตใจ และสมองที่เหนื่อยล้า อาจเป็นแค่ความเงียบเพียง ห้า นาที มาฟังกันค่ะ ว่าพลังเล็กๆนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้สงบสุขได้อย่างไร ในแต่ละวันเนี่ยเราถูกรายล้อมด้วยเสียงมากมายเหลือเกินใช่ไหมคะ ทั้งเสียงแจ้งเตือนจากมือถือที่ดังไม่หยุด เสียงผู้คนพูดคุยจอแจ เสียงรถราบนท้องถนน หรือแม้แต่เสียงความคิดในหัวของเราเองที่วิ่งวุ่นไปหมด มันเหมือนเรากำลังวิ่งมาราธอนแบบไม่มีเส้นชัย ยิ่งเร่งรีบเท่าไหร่ ชีวิตก็ดูเหมือนจะยิ่งวุ่นวายมากขึ้นเท่านั้น หลายคนอาจจะรู้สึกว่าสมองมันล้า มันเบลอ คิดอะไรไม่ค่อยออก เหมือนมีหมอกจางๆ คลุมอยู่ตลอดเวลา แล้วถ้ามีคนมาบอกคุณว่า วิธีแก้ปัญหาง่ายๆ ที่จะช่วย reset สมองของคุณให้กลับมาสดใสได้อีกครั้ง มันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราส่วนใหญ่พยายามหลีกหนีมาตลอดล่ะคะ สิ่งนั้นก็คือความเงียบ วันนี้เราจะมาไขปริศนาด้วยกันค่ะ ว่าความเงียบที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันจะกลายเป็นพลังวิเศษ ห้า นาที ที่ช่วยเปลี่ยนสมองของคุณให้สงบสุขได้อย่างแท้จริง หรือที่เรียกว่าการทำ Brain Reset ได้อย่างไร ก่อนอื่นเลย เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งก่อนค่ะ ว่าโลกยุคนี้มันส่งเสียงดังใส่เราตลอดเวลาจริงๆ การกระตุ้นจากสิ่งเร้ารอบตัวมันเยอะมาก จนเราอาจจะลืมไปแล้วว่า ความเงียบที่แท้จริงมันรู้สึกยังไง คุณคิดว่าสมองของคุณน่ะจะรับมือกับเสียงรบกวนทั้งหมดนี้ไหวไปอีกนานแค่ไหนกันคะ เรื่องนี้มีงานวิจัยที่น่าสนใจมากๆมายืนยันเลยนะคะ ในปี สองพันหก มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งจาก University of Helsinki ที่ค้นพบความจริงที่น่าทึ่งมากๆเลยค่ะ เขาพบว่าการให้คนได้อยู่ในความเงียบสงัดจริงๆ แค่เพียง สอง นาที สามารถช่วยลดระดับความเครียด ลดความดันโลหิต และลดอัตราการเต้นของหัวใจได้มากกว่าการฟังเพลงที่เขาว่ากันว่าเป็นเพลงผ่อนคลายเสียอีกนะคะ น่าแปลกใจไหมคะ เรามักจะคิดว่าต้องหาอะไรมาเติมเข้าไปเพื่อคลายเครียด แต่ความจริงแล้วแค่เอาออก แค่หยุดรับเสียงต่างๆเข้ามากลับให้ผลดีกว่าซะอีก
เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะคะ แต่มันคือกระบวนการทางชีววิทยาในสมองของเราเลย ดรแดเนียล เลวิติน ซึ่งเป็นนักประสาทวิทยาชื่อดัง ผู้เขียนหนังสือ This is Your Brain on Music ท่านได้ย้ำถึงความสำคัญของการหยุดพักสมองด้วยความเงียบเอาไว้บ่อยครั้งมาก ท่านอธิบายว่า สมองของเราก็เหมือนคอมพิวเตอร์ที่เปิดแท็บไว้เยอะเกินไปค่ะ พอเราใช้งานมันหนักๆตลอดเวลา ไม่เคยปิดโปรแกรมที่ไม่จำเป็นเลย มันก็จะเริ่มทำงานช้าลง ค้าง แล้วก็รวนในที่สุด การปล่อยให้สมองได้อยู่ในความเงียบ มันคือการให้โอกาสสมองได้ปิดแถบที่ไม่จำเป็นเหล่านั้นลง ได้เคลียร์หน่วยความจำชั่วคราว และดึงเอาศักยภาพที่แท้จริง ทั้งในด้านสมาธิ ความจำ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความคิดสร้างสรรค์ให้กลับคืนมา ดังนั้นการอยู่ในความเงียบมันจึงไม่ใช่แค่การพักผ่อนธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันคือกระบวนการทางประสาทที่ลึกซึ้ง เป็นการซ่อมบำรุงระบบปฏิบัติการที่สำคัญที่สุดในร่างกายของเรา นั่นก็คือสมองของเรานั่นเองค่ะ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า เอ ถ้าความเงียบมันดีขนาดนั้นจริง ๆ แล้ว ทำไมล่ะ ทำไมเราส่วนใหญ่ถึงรู้สึกกลัวความเงียบกันนัก ทำไมพอมีช่องว่างของความเงียบเกิดขึ้นแค่ไม่กี่วินาที เราต้องรีบหยิบมือถือขึ้นมาไถ เปิดเพลงฟัง หรือหาอะไรทำเพื่อกลบเกลื่อนความเงียบนั้นทันที เรื่องนี้เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากเลยค่ะ มีนักปรัชญาชาวฝรั่งเศสชื่อดังคนหนึ่ง ชื่อว่าแบลส พาสคาล ท่านเคยกล่าวประโยคที่เฉียบคมมากๆเอาไว้เมื่อหลายร้อยปีก่อนว่า ทุกปัญหาของมนุษยชาติล้วนมาจากความไม่สามารถที่จะอยู่อย่างสงบเงียบคนเดียวในห้องได้ ประโยคนี้ในยุคดิจิทัลยิ่งทวีความจริงขึ้นไปอีกนะคะ
เราอยู่ในยุคที่ถูกครอบงำด้วยสิ่งที่เรียกว่า FOMO หรือ Fear of Missing Out มันคือความกลัวที่จะตกข่าว กลัวที่จะพลาดเรื่องสำคัญ กลัวที่จะไม่รู้ว่าคนอื่นกำลังทำอะไรกันอยู่ เราก็เลยต้องเติมเต็มทุกช่องว่างในชีวิตของเรา ด้วยข้อมูล ด้วยเสียง ด้วยการแจ้งเตือนต่างๆ การอยู่เงียบๆคนเดียว มันเลยกลายเป็นเรื่องน่ากลัว เพราะมันบังคับให้เราต้องหันกลับมาเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่ข้างในตัวเราจริงๆ นั่นก็คือความคิดของเราเอง บางครั้งมันก็เป็นความคิดที่ฟุ้งซ่าน ความกังวล หรือความรู้สึกเคว้งคว้าง ที่เราพยายามวิ่งหนีมาตลอด การอยู่กับความเงียบ มันเหมือนการส่องกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนทุกอย่างในใจเราออกมา ซึ่งสำหรับบางคนมันอาจจะเป็นภาพที่ไม่น่ามองเท่าไหร่นัก แต่ในอีกมุมหนึ่งนะคะ ความเงียบนี่แหละค่ะ ที่เป็นบ่อเกิดของปัญญาและนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ลองนึกภาพตามนะคะ ศิลปินที่กำลังจะสร้างผลงานชิ้นเอก นักเขียนที่กำลังจะเขียนประโยคเปลี่ยนโลก หรือนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังจะค้นพบทฤษฎีใหม่ๆ ช่วงเวลาที่ไอเดียดีๆ มันปิ้งขึ้นมา ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นในตอนไหนคะ ใช่แล้วค่ะ มันมักจะเกิดขึ้นในความเงียบ ตอนที่เราอาบน้ำ ตอนที่เราเดินเล่นคนเดียว หรือตอนที่เรานั่งเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง บุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับโลกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบิลเกตส์ที่มี Think Week หรือสตีฟ จ็อบส์ที่เป็นผู้ฝึกสมาธิ พวกเขาทุกคนต่างเข้าใจในพลังของความเงียบ และมักจะจัดสรรเวลาเพื่ออยู่กับตัวเองในความสงบอย่างสม่ำเสมอ เพราะพวกเขารู้ว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญในการฟื้นฟูจิตใจ ตกผลึกความคิด และเชื่อมต่อกับความคิดสร้างสรรค์ที่อยู่ลึกลงไปข้างใน มันคือการลงทุนทางเวลาที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดนั่นเองค่ะ และแล้วก็มาถึงหัวใจของเรื่องในวันนี้ค่ะ พลังวิเศษ ห้า นาทีที่เราพูดถึงกันมาตั้งแต่ต้น แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ มันไม่ใช่คาถา ไม่ใช่ยาวิเศษ และก็ไม่ใช่เทคโนโลยีล้ำสมัยอะไรเลยค่ะ พลังวิเศษที่ว่านี้มันคือการยอมจำนนต่อความว่างเปล่าค่ะ ฟังดูอาจจะปรัชญานะคะ แต่พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ การอนุญาตให้ตัวเองได้ไม่ต้องทำอะไรเลย เป็นเวลาสั้นๆ แค่ ห้า นาที ในช่วงเวลาเพียง ห้า นาทีนั้น เมื่อคุณตัดสินใจ ถอดปลั๊กตัวเองจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง ปิดเสียงแจ้งเตือน วางมือถือลง ปิดทีวี แล้วนั่งนิ่ง ๆ หรือนอนนิ่ง ๆ อยู่กับความเงียบ สมองของคุณไม่ได้แค่กำลังพักผ่อนนะคะ แต่มันกำลังทำสิ่งที่มหัศจรรย์อย่างหนึ่งอยู่เบื้องหลัง สิ่งนั้นก็คือการทำ Brain Reset ครั้งใหญ่ ลองจินตนาการว่าสมองของคุณคือห้องสมุดขนาดใหญ่ที่วุ่นวายมาทั้งวันนะคะ ในช่วงเวลา ห้า นาทีแห่งความเงียบนั้น สมองกำลังเริ่มจัดเรียงข้อมูลที่กระจัดกระจายให้เข้าที่เข้าทาง เหมือนบรรณารักษ์ที่กำลังจัดหนังสือขึ้นชั้นอย่างเป็นระเบียบ มันกำลังขจัดสารเคมีแห่งความเครียดอย่างคอร์ติซอลที่สะสมมาตลอดทั้งวันทิ้งไป เหมือนการทำความสะอาดครั้งใหญ่ ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ สมองกำลังใช้ช่วงเวลานี้ ในการสร้างและซ่อมแซมเส้นใยประสาทใหม่ๆ ฟื้นฟูระบบประสาทอัตโนมัติ ที่ควบคุมการทำงานของร่างกายให้กลับมาสมดุล นี่คือกระบวนการซ่อมแซมตัวเองจากภายใน โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวเลยค่ะ มันคือการกดปุ่ม restart ให้กับสมองทำให้ระบบกลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสูงสุดอีกครั้ง ซึ่งผลลัพธ์ของมันจะส่งผลต่อชีวิตคุณอย่างมหาศาลเลยนะคะ ทั้งความสงบสุขที่เพิ่มขึ้น ประสิทธิภาพการทำงานที่ดีขึ้น และคุณภาพชีวิตโดยรวมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ในความเงียบแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเอง จากวันนี้ไปลองให้โอกาสตัวเองดูสักครั้งนะคะ แค่ ห้า นาที ไม่ต้องพยายามทำสมาธิให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องพยายามไม่คิดอะไร แค่อยู่กับความเงียบเฉยๆ หาเวลาที่คุณจะอยู่คนเดียวได้จริง ๆ อาจจะเป็นตอนเช้าหลังตื่นนอน ระหว่างพักกลางวัน หรือก่อนเข้านอน ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ ห้า นาที แล้วก็แค่อยู่ตรงนั้น สังเกตลมหายใจของตัวเอง ฟังเสียงความเงียบรอบตัว แล้วคุณจะประหลาดใจกับผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสมาธิที่กลับมาเฉียบคมขึ้น อารมณ์ที่สงบนิ่งลงอย่างน่าประหลาด หรือแม้กระทั่งไอเดียใหม่ๆ ที่ไม่เคยคิดถึงมาก่อน มันอาจจะผุดขึ้นมาในหัวของคุณ เพราะบางครั้ง พลังวิเศษที่เราตามหาอย่างเหน็ดเหนื่อยอยู่ข้างนอกนั่น มันไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยค่ะ แต่มันแอบซ่อนอยู่ในความเงียบงัน ที่เรามักจะมองข้ามไปเสมอนั่นแหละค่ะ ถ้าเรื่องราวในวันนี้จุดประกายอะไรบางอย่างในใจคุณ ลองคอมเมนต์มาเล่าประสบการณ์ของคุณให้ฟังหน่อยสิคะ หรือบอกเราหน่อยว่า คุณจะลองเอาพลังวิเศษ ห้า นาทีนี้ไปใช้กับตัวเองอย่างไรบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ สวัสดีค่ะ